โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับกระผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และพระมหาสมปองตาลปุตโตในรายการ
โหนกระแสแต่เช้าโหนกระแสแต่เช้า
ติ
<laughs> มีติให้ด้วย
ติมึงมีติ
ทำไมไม่ชม
ไม่ความหนึ่งมีเสียงติมาอะไรต่างๆมาเราก็ให้ความรู้ไป
ถูกต้องพระมา
พระอาจารย์มาวันนี้มีอะไรมาบอกกับญาติโยมบ้างฮะ
โอ้โห
ทำไมถึงต้องมานั่งตรงจุดนี้ฮะ
แน่นอนนะก็ทำสังคมต้องการธรรมะ
ถูก
เนี่ยก็บางทีโยมไม่ได้เข้าวัดเข้าวาก็เอ๊ะทำยังไงเราจะมีธรรมะให้กับโยมก็เลยมานั่งตรงนี้เรื่องราวแต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยมันต้องมีธรรมะเข้าไปนำทางไม่งั้นเราจะหลงทางกันได้พระสมปองตาลปุตโตก็เลยมานั่งตรงนี้เจริญพร
นี่แหละครับ นี่แหละฮะเป็นเรื่องจริงฮะท่านผู้ชมครับมามุงกันดูโหนกระแสแต่เช้าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
โอ้โหเกี่ยวกับวัดกับวาอีกแล้ว
กรณี น้องหมอปลากับน้องทนายไพศาลและก็คณะทำงานท่านผู้ชมฮะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้าไปที่
เจริญพร เริ่มต้นยังไงพี่
ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่นะฮะ
จากภาพหน้าจอนี้นะครับหมอปลาและแฟนนะครับ
ทำไมต้องผ่านอะไรเนี่ย
ไปกับคณะเนื่องจากว่าหมอปลากับทีมงานเนี่ยได้รับการร้องเขาบอกว่าก็คือหนึ่งสภาพแออัดความเป็นอยู่หลายร้อยคน ห้องน้ำมี2ห้องมีทั้งอุจจาระปัสสาวะนี่เต็มไปหมดและแต่ละคนนี่ตามเนื้อตามตัวเป็นแผลผุพองเลยนะครับและที่สำคัญพระอาจารย์นะที่น่าตกใจ
ยังไงฮะ
จากข่าวบอกว่ามีผู้เสียชีวิตถึง3รายด้วยกัน
โอ้
และแต่ละรายแต่ละรายท่านผู้ชมสังเกตหน้าจอสิครับจะโกนศีรษะหมดเลยพระอาจารย์
เนี่ยกำลังถามว่าทำไมต้องโกนศีรษะ
ผมก็สงสัยตอนแรกก็นึกว่าเป็นมีการบวชเรียนหรือเปล่าเป็นเณรหรือเป็นพระหรือเปล่านี่โกนหัวทุกคน
เตรียมตัวบวชหรือเปล่า
เขาบอกว่าสภาพแออัดนะพระอาจารย์
แล้ว
แล้วว่าบางครั้งอาหารนี่บูดอีก
อ๋อ
นี่แหละครับสภาพแบบนี้ฮะหมอปลาเลยหยิบโทรศัพท์โทรหาผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
โอ้น่ารัก
บอกฮัลโหลท่านผู้ว่าใช่ไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
ฮะ
มีคนติดเยอะเลยครับเขาติดอะไรอ่ะโรคติดต่อสิครับตามเนื้อเป็นแผลผู้พอง
อืม ฮะ
ท่านผู้ว่าเอากำลังมาช่วยระบายออกไปก่อนได้ไหมครับ ผู้ว่ากาญจนบุรีมาถึงปุ๊บนะฮะเรียกประชุมเลยมีสาธารณสุขอำเภอนายอำเภอในพื้นที่
เจริญพร
นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นี่แค่จากภาพหน้าจอ
นิดนึงระดับผู้ว่ามายังเขาไม่เปิดประตูให้เลย
ยังไม่เปิดฮะ
ต้องผ่าน
จนกระทั่ง
พูดผ่านอิฐผ่านอะไรอย่างนี้เหรอ
ถูก
ช่องลมอย่างนี้เหรอ
วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะผมเนี่ยบริการไลฟ์สดในวันนั้นเพลิน ดูหมอปลาเข้าไปยื่นอาหารท่านพระอาจารย์ท่านผู้ชมฮะผู้คนแย่งกันเต็มเลยฮะจนต้องตะโกนบอกว่าอย่าแย่งกันได้กินทุกคน
โอ้โหแสดงว่าหิวมาก
หิวสิครับพระอาจารย์นะดูนะฮะนี่จากภาพหน้าจอนี่ถูก
น้ำอย่างนี้เลย
นี่ฮะช่วยกันนะแฟนหมอปลาก็ช่วยกันแล้วก็เจ้าหน้าที่ของจังหวัดก็ช่วยกันมันเป็นภาพที่เฮ้ย นี่มันเมืองไทยเหรอหรือเป็นคุกเหรอบางคนเรียกบอกนรก
ใช่กับกำลังจะถามว่ามันเหมือนคุกเหมือนอะไรต่างๆ
ถูกเหมือนเมื่อสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมมานี่คือจากข่าวเขาพูดมาผมเลยมาถ่ายทอดท่านผู้ชมให้เห็น
คุกก็ยังมีแบบทรงผมมีอะไรถึงจะเกลียนแต่นี่เหมือนโกนศีรษะหมดเลย
ถูก โอ้โหแล้วสภาพนี้ท่านผู้ชมสุดท้ายต้องเปิดออกมาแล้วก็เอารถ EMC ของทหารแล้วก็มหาดไทยแล้วก็อสมาเอาไประบายไปอยู่ที่ เขาชนไก่
เห็นว่าอยู่ต้องเสียเงินเสียทองออกก็ต้องเสียเงินเสียทองฮะ
โอ้ 20,000 กว่า 20,000 กว่านะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแรกเข้านะ
ว่าแรกเข้าว่าและที่สำคัญก็คือแต่ละคนเขากลัวโรคติดต่อตามเนื้อตามตัวสิครับเป็นแผลผู้พอง
ถ้าออกก็อีก เป็นกากเป็นเกลื่อน
ถูก
โกนศีรษะ
เราอยู่กันได้ยังไงผ่านมาเนี่ย ถ้าเราคิดกันเอาตัวเลข คนละ20,000แบบหลงโจ้งเลยพระอาจารย์
เจริญพร
300 คนเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห แล้วสถานบำบัดแบบนี้ คือเปิดแบบนี้มันต้องขออนุญาตต่อกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า จากข่าวมาตอนแรกเราก็งงเขาบอกได้รับใบอนุญาตเลยนะ
ดูที่อยู่ฮะ
แล้วสาธารณสุขเนี่ยไปดูไหมความเป็นอยู่แบบนี้ ไปประกอบโรคศิลป์มีหรือเปล่าพระอาจารย์
อันนี้คำนี้ต้องมาเนี่ยสภาพของจริงเลย
โอ้โหนี่ฮะ
สภาพ
สภาพแออัดมากๆฮะสุดท้ายเอาไปฮะเอาไปอยู่ที่ค่ายเขาชนไก่ที่ฝึกรด
เห็นว่าภายในคืนนั้นเลย
ถูกขึ้นนั้นเลยฮะแล้วหมอปลาบอกเลยนะกับแฟนและทีมงานบอกว่าวันเนี้ยถ้าไม่ระบายคนที่อยู่ในวัดแห่งนี้ไปให้หมดก็จะไม่กลับต้องให้กำลังใจเขานะ
ท่านผู้ว่าก็สั่งการไป วัดแห่งนี้
กับทางน้องทนายไพศาลแล้วก็ ผู้ที่มีจิตอาสา
จุดหนึ่งที่พี่หมอปลามาออกโหนกระแสกับพี่หนุ่มนะมาพี่ทนายไพศาลแล้วก็ชาวบ้านด้วย
ถูก ถูก
บอกว่าคือคนก็ขอร้องว่าอย่าทิ้งนะ
ถูก
นักข่าวอย่าทิ้งนะหมอปลาทนายไพศาลอย่าทิ้งนะ
ถูก
แต่มันก็เหมือนมีกลับตลปัดเหมือนกัน
ก็นี่ผมยังงงอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะตามกับผมมาดูจากภาพหน้าจอเห็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
เจริญพร
เราก็งงจริงๆนะครับว่าผ่านมาหลายปี แล้วเปิดมาได้อย่างไรอ่ะแล้วกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขจังหวัดสสจังหวัดท่านไปดูแลหรือไม่อย่างไร แล้วก็ปล่อยผ่านไปมาแบบนี้เรื่องนี้ต้องเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านสุวัฒน์นะหรือพี่ปั๊กที่เคารพฮะ ท่านลองดูสิครับว่าเกี่ยวข้องกับใครมั่ง
เจริญพร
คือมันเจ็บปวดนะพระอาจารย์
เจริญพร
คือหนึ่งเรื่องแรกก่อนหมอปลาเขามานั่งคุยในรายการของพี่หนุ่มเนี่ยเขาร่ำไห้เลยนะหมอน้องทนายไพศาลก็ร่ำไห้บอกเฮ้ย
ร้องไห้เลย ไห้ไม่หยุดเลย
ทำไมตำรวจเนี่ยอยู่ๆเขาไปแจ้งความจับหมอปลาฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาท ผมก็พยายามไล่ดูนะที่สัมภาษณ์เพราะวันนั้นที่กำลังไลฟ์สดเนี่ยเพลินผมเนี่ยกำลังจะคุยกับหมอปลาทางไลฟ์อยากเจอหมอหมู
บอกหน่อยแฟนคลับหมอปลาเยอะมากเลยเขาเป็นห่วงเป็นใยทนายไพศาลด้วยจะโดนไหมจะถูกฟ้องไหมยังไง
ถูก หนึ่งในความเห็นผมนะถ้าผมเป็นตำรวจในพื้นที่ผมจะไม่แจ้งความในโรงพักเดียวกัน มันจะมองข้อครหา
อ๋อ
ถูกไหมฮะถ้าไปแจ้งท้องที่มันไม่แจ้งกองปราบอ่ะ ส่วนกลางหรือไม่ฟ้องต่อศาลโดยตรงหรือไม่เรารู้ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ที่โรงพักของท่าน แต่พี่น้องประชาชนเขาเคลือบแคลงเราสงสัยว่าไอ้ข้อความที่หมอปลาพูดเนี่ย มันเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายหรือเปล่า
เจริญพร
ถูกว่าเรื่องนี้สำคัญนั่นคือหัวใจเรื่องของการดำเนินคดีอาญาไม่ใช่จะแจ้งความคนโน้นคนนี้นี่คือผมพูดภาพรวมทั่วไปเวลาใครจะแจ้งความดำเนินคดีในกในขอในคอพยานหลักฐานต้องครบถ้วน
เจริญพร
ไม่รู้ว่าหมอปลาไปพูดตรงส่วนไหนเราก็ไม่ทราบและสิ่งที่มันพลิกแบบที่พระอาจารย์ถามผมเมื่อกี้
ฮะ
มีบางคนที่คนร้องหมอปลากับร้องทนายไพศาลให้ช่วย
ดู ฮะ
อยู่ๆพลิกอ่ะ พลิกอ่ะเดี๋ยวผมยังงงอยู่ว่ามันพลิกยังไงไม่เข้าใจ
จะโดนฟ้อง ที่บอกหมอปลาบอกจุกเลยถึงขั้นปกติพี่หนุ่มก็จะถามจะช่วยกันไหมช่วยคนผมสบายใจพี่หนุ่มแต่ตอนนี้
ถูก
ร้องไห้แล้วก็บอกไม่แน่ใจแล้วต้องไปปรึกษาครอบครัวแล้ว
เอาไม่เป็นไรนะผมเชื่อว่า กระบวนการยุติธรรมอ่ะศาลเขาดูเจตนามากกว่าสำคัญ
เจริญพร
อัยการท่านก็ ดูเจตนาเหมือนกัน
ถามแทนแฟนคลับถ้าโดนฟ้องจริงหมอปลาทนายไพศาลจะชนะไหม
คืออย่างนี้ฮะว่าด้วยธรรมยาหลักฐานเพราะเราตอบไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้พิพากษาแต่สิ่งที่เราจะบอกได้ที่สุดก็คือศาลท่านดูเจตนา
เจริญพร
ว่าหมอปลาเจตนาคืออะไรเจตนาช่วยคนใช่หรือไม่
เจริญ ช่วยคน
ทนายไพศาลช่วยหรือไม่แต่สิ่งนี้กระทรวงยุติธรรมต้องเข้าไปฮะฝากท่านสมศักดิ์เลยนะครับท่านสั่งการและไปไหนช่วยไหนไหนบ้างแล้วก็พี่น้องทนายความทั่วประเทศฮะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้
ชัดเจน
มันเพื่อประโยชน์สาธารณชนหรือไม่อย่างไรฮะให้พิจารณาดู
จริงมันก็ชัดเจนนะก่อนที่จะเข้ารายการก็ได้คุยเป็นลูกศิษย์เก่าด้วยตอนม .1 แล้วก็เคยไปอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ ครับ อืม
ก็บอกบางทีก็ในวงการอาตมานั่นแหละไม่กล้าพูดชัดเหมือนกันอยู่กับพี่สงกรานต์แล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูด
อืม ครับ ครับ
นะว่าบางทีมันเหมือนมีปืนมาจี้มาอะไรเขาด้วยเราก็ตกใจนะเอ้าตั้งแต่วันแรกที่โดนทำไมไม่ไปแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่หรือใคร
อืม ครับ ครับ
แจ้งไม่ได้
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะฝากให้หลายๆคนนะครับบางทีนึกจะไปแจ้งความกันไม่เกี่ยวคดีนี้นะคดีอื่นที่ไปแจ้งความจับใครถ้าเกิดศาลยกฟ้องตูม
เจริญพร
ท่านจะโดนฐานแจ้งความเท็จเพื่อจะแกล้งรับโทษทางอาญาหรือถ้าฟ้องใครไปฟ้องแล้วปรากฏว่าศาลยกฟ้องถึงที่สุดแล้ว เขาอาจจะฟ้องกลับฐานฟ้องเท็จได้โทษจำคุกไม่เกิน5 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับสำคัญมากเลยแบบนี้ฮะ
ในแง่กฎแห่งกรรมหน่อยบอกเดี๋ยวจะสอนยากสอนคนยากอ่ะ
ครับ
บอกทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป คนมีความดีในตัวไปทำความดีแต่โดนฟ้องโดนอะไรก็อาจจะขาดกำลังใจดังนั้นก็แต่ว่าในเรื่องนี้ก็พิจารณานะฮะสุดท้ายก็ให้กำลังใจคนทำดีทุกๆคนที่ทำความดีแล้วก็ขอให้ยืนหยัดในการทำความดีแต่แน่นอนละคำพูดคำจาการพาดพิงก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน
ครับ ถูกฮะ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คนทำความดีทุกท่านเจริญพรฮะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราพักสักครู่ดีไหมเดี๋ยวไปดูคนคนหนึ่งฮะ
ทำไม
ไลฟ์สดในโรงพยาบาลเลยรู้ไหมนะกูรู้ใครโอ้โหเดี๋ยวพักสักครู่ฮะ
อ๋อ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้ เอาละครับท่านผู้ชมฮะมาดูการไลฟ์สดของหนุ่มคนหนึ่งในโรงพยาบาลชะอำเพชรบุรีพระอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
เจริญพรนะก็เหมือนเขาประสบอุบัติเหตุจะไปทำแผลแล้วก็มีแผลเก่าด้วยแต่ว่าตรงห้องไปมันห้องฉุกเฉินมันต้องแบบอุบัติเหตุจริงๆ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ทำแผลให้
อ๋อ
นะในความรู้สึกเขาก็เหมือนถูกไล่กลับนั่นแหละ
โอ้
น่าจะทำไปสักหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ตี 5ด้วยไง
โอ
ห้อง้ฉุกเฉินส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นฉุกเฉินจริงๆนะเพราะว่ามันก็มีเคสต่างๆอะไรมากมายก็ไม่พอใจ
ถูกต้อง ถูก ไม่พอใจอ้างเลยนะ
ก็เลยไลฟ์
บอกเอ้ยพ่ออ้วนเป็นถึงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
เขา ไม่ยอมล้างแผล ผมนั้นโดนน้ำมา
เป็นลูกผบ.ตร.เลย
โอ้
แล้วผมต้องการล้างแผล
ไปฟังเลยแล้วกัน
ไปฟังพร้อมกันฮะ
พอดีผมมาเที่ยวที่ชะอำแต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าจะไม่ล้างแผลให้กับผมนะครับไม่ยอมไม่นั้นไม่เรียกอธิบดีมา
เจริญพร
เดี๋ยวกูโทรหาอธิบดีอย่างนี้เลย ไปแจ้งความมา11191ก็มา คุณให้เหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลผม คุณให้เหตุผลอะไรตอบ ไม่ได้มึงโดนกู ตอบ ให้เหตุผลอะไร ไม่ ถ้าจะตายต้องไปโรงพยาบาลเอกชนเหรอตอบ ล้างแผล
โอ้โห
ล้างแผล
โอ้โหสั่งเลย
มันจะตายเหรอ จบมึงจะยุ่งกู โรงพยาบาลที่ต้องพังเพราะกูเพราะเหตุผลอะไร
หัวร้อนแล้วขึ้นเลยพูดง่าย
เขาไม่ฟังใช่ไหมเราก็ค่อยแจ้งอีกทีนึงไม่รักษาเรา
ไม่ ชื่ออะไรบอกชื่อมา เพราะเหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลเพราะเหตุผลอะไรแต่แผลกูแผลกู
นี่นะพระอาจารย์ฮะ
เจริญพร
เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นภาพช้าๆพร้อมกันไหมตัวของคนที่ไลฟ์สดไปบีบแขนของผู้หญิงเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นยังไงเขาก็ จับมือคนที่ไลฟ์สดแล้วบีบกับผู้หญิงบอกให้ คลายมือแต่หาว่าไปบีบมือเขาอีก
อ๋อเหมือนจะไปทำร้ายจริงๆเขาก็ห้าม
ห้ามถูก
ก็อารมณ์อยากให้ทำให้แล้วเขาไม่ทำให้นั่นแหละ
แล้วปรากฏว่าร้ายกว่านี้พระอาจารย์
ยังไงฮะ
ต่อยปึ๊กเข้าเบ้าตารปภ.ของโรงพยาบาลชะอำเลยสิ
คือหน้าที่รปภ.เมื่อเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเขาก็ต้องไป
ระงับเหตุ
นี่นะฮะรปภ.ท่านนี้ก็ชื่อว่าสลาวุธอายุ 45 ปี
ครับ
เจ้าหน้าที่รปภ.โรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรีก่อนเกิดเหตุก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาสีดำจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินพอลงมากับเพื่อนสาวหนึ่งคนเพื่อนชายอีก2คน
ดูยามคนนี้
หรือจะฟังต่ออีกสักหน่อยฮะ
ดูยามคนนี้นะครับกูเป็นแผล
โอ้โห
มึงจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ยาม
นะ
นี่
ยามไปไหน
สุดท้ายก็
คุณไปต่อยเบ้าตาเขา
มา
คือยามก็
และอ้างด้วยนะเป็นลูกของที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้อดีต
มาดิ
นะ
รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยาม มานี่
นะครับนามสกุลดังมากเลย
ขออนุญาตนะครับ
เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเก่า
ผมขอความช่วยเหลือ
เจริญพร
โอ้โห
คือผมอยากให้ช่วยล้างแผล
แต่จริงๆแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องเลย
ให้ผม
ไม่ได้เป็น
เย็บแผลทั้งหมด
คือบางทีนามสกุลเหมือนเรื่องไงไปแอบอ้างอย่างเงี้ยต้องเรียนท่านเลยนะครับ
แต่เหตุไฉนทำไมพยาบาลถึงไม่รักษาให้ผมและไม่ให้เหตุผลเลยถึงสิ้น
บุคคลนี้ไปแอบอ้างชื่อท่านเนี่ยท่านเสียหายมาก
แล้วล็อกประตูหนี
เสียหายดำเนินคดีได้นะหมิ่นประมาทนะไปใส่ความว่าเป็นลูกเขาอะ
มีความผิดยังไงบ้าง
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาสิครับโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาท
อืม
และที่สำคัญไปต่อย
ขอล้างแผลดี
พี่รปภ.เขาต้องให้เกียรตินะครับโทษจำคุกไม่เกิน2
ใช่
ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและขู่อีก
ว่า
ข่มขู่เจ้าหน้าที่ให้เกิดความกลัวตกใจนี่โทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำทั้งปรับ
อืม
แต่พฤติการอย่างนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เดี๋ยวนี้
ชะอำนะครับท่านอย่าไปยอมนะเพื่อเป็นคดีตัวอย่างกับสังคมดีไหมครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ
เจริญพรแต่ท่านนายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชมชื่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำก็เปิดว่า
ครับ
มีไลฟ์สดดูอยู่
คือจริงๆนะเป็นแผลเก่าด้วย
อ๋อ
เป็นแผลเก่าไม่ใช่บาดแผลใหม่นะก็เลยไม่ได้ทำให้แต่ตัวก็เอะอะโวยวายหาว่าพูดจาไม่ดี
ครับ ครับ
นะก็ฟังความทั้งสองฝ่าย
ถูกแต่จริงๆขอย้ำนะครับไม่เกี่ยวกับท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่นามสกุลที่ดูแลเรื่องอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบยาเสพติดเก่าเลย
แม่ในแง่ เจริญพร
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยดังนั้นเดี๋ยวจะดูเรื่องนี้ฮะว่าจะจบอย่างไร
เนี่ย
จากกระเช้าสวยหรือไม่หรือว่าเดี๋ยวก็รู้กัน
ในแง่กฎแห่งกรรมก็แหมจริงๆก็ service mind หัวใจบริการก็มีอยู่แต่บางทีบางครั้งก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่
ครับ
นะว่าอะไรทำให้ได้ทำให้ไม่ได้ก็จะเย็นๆพูดคุยกัน
ครับ
เรามีเมตตารักกันสักนิดนึงปัญหาอย่างนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะสำหรับท่านที่ไปก็ตั้งสติซะหน่อย
ครับ
พอขาดสติปัญหาต่างมันก็จะตามมาก็สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดแบบนี้ก็เกิดปัญหา
ถูก นี่
เจริญพร
ดูจากเมื่อสักครู่นี้แล้วที่ชะอำเพชรบุรีท่านผู้ชมตามกับผมไปที่กำแพงเพชรเลย
มีอะไรที่กับเพลงเพชร
สารวัตรคนหนึ่งแต่งนอกเครื่องแบบ รถ กระบะ
แล้วก็บะ
แล้วลงไปปุ๊บอยู่ๆจะไปต่อยผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์อยู่ดึงตกรถเลย
เจริญพรเห็นว่าเป็นระดับพันตำรวจโทเลยนะ
ทุกนี่ครับเป็นร้านส้มตำแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอไทรงามเพชรกำแพงเพชรนะครับ
เจริญพร
จับภาพดูให้ดีฮะนี่ฮะชายเสื้อเหลืองเดินมาแล้วครับ ดูฮะดูนะครับดึงเข้ามาโอ้ ล้มแล้วนี่ นี่อ่ะ ทุบต่อยคนห้ามบอกยา เดี๋ยวดูสิ่งตกใจเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมครับ นี่เอาอะไรฉีดเขาเอาอะไรฉีดเขาเนี่ยอ๋อสเปรย์พริกไทยหรือเปล่าเอาละครับจับตาดูที่วงกลม นี่ อาวุธสงครามนะครับ
อืม
อาวุธสงคราม สักพักหนึ่งท่านผู้ชมครับชายผู้นี้ ขับรถออกจากร้านทันทีทันใด
อ๋อ
รู้ว่าเจ้าของร้านเริ่มโทรแจ้ง191แล้ว
อ๋อ
ปรากฏว่าขณะหนีไปนั้นนะพระอาจารย์นะท่านผู้ชมครับจากไทรงามขับด้วยความเร็วครับไปชนคนนะฮะที่ขับรถอยู่พระอาจารย์นะฮะ
เจริญพร เจริญพร
รถชาวบ้าน นะครับอยู่ที่ลานกระบือกำแพงเพชร ชนแล้วหลบหนีอีกอะ
เจริญพร
นะเป็นระดับสารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่บางระกำจังหวัดพิษณุโลก
ชื่ออะไรเอ่ยได้ไหม
ชื่อยศพลฮะ
ยศพลพวงทอง
ครับ
ระดับสารวัตรเหรอฮะเนี่ยระดับสารวัตรเหรอ
และข่าวนี้สารวัตรเลยฮะ ข่าวนี้แชร์กันดังมากเลยท่านผู้ชมครับดังกันโอ้โหกระหึ่มเลย
อืม
ยังไงผู้บังคับบัญชาก็อยู่ไม่ได้แล้วสิ
แล้วยังไง
ก็มีคำสั่งย้าย ย้ายก่อนเลยนะครับให้มาประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกฮะให้พ้นขาดจากหน้าที่เดิมไม่ให้สัมผัสกับประชาชน และบอกว่าอาวุธปืนสงครามที่ในคลิปนั้น ยึดเก็บมารักษาไว้ไม่อยู่ในความครอบครองหลายคนก็สงสัยบอกเอ๊ะข้อกล่าวหานี่ไม่มีการตั้งเลยหรือ นะครับหลายคนสงสัยพระอาจารย์สงสัยไหมครับ
นั่นแหละสงสัยฮะ
ทำไมไม่แจ้งก่อนพี่น้องประชาชนว่าตั้งข้อหาอะไรบ้างอันดับแรกหนึ่งก่อน
เจริญพร
ทำร้ายร่างกายฮะโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือจำทั้งปรับนี่กับน้องคนเสื้อเหลืองที่ถูกดึงกระชากมาหรือแม้ทั้งหน่วงเหนี่ยวกักขังนะโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือปรับไม่เกิน
น้องวิษณุผู้อ่อน
60,000 บาทหรือจำทั้งปรับ
เจริญพร
ต่อมาไปชนตุ้มในพื้นที่ของลานกระบือ
เจริญพร
กำแพงเพชรนั่นคือชนแล้วหนีก็ผิดตามพรบจราจรทางบก2522มาตรา78วรรค2ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน3
เจริญพร
เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาท แล้วต่อมาที่สำคัญที่สุดเรื่องตามพรบอาวุธปืน
เจริญพร
นะครับพ.ศ. 2490 มาตรา7เนี่ยคือกฎหมายบอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดทำซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
เจริญพร
เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนปืนสงครามนี้ได้รับอนุญาตได้ป่ะไม่ได้รับอนุญาตแน่นอน
เจริญพร
2พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ ผิดตามมาตรา8ทวิอันดับแรกมีปืนด้วยอนุญาตเนี่ยอาจารย์โทษหนักนะ
เจริญพร
จำคุก1 ถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาท
เจริญ
ส่วนพาอาวุธปืนเนี่ยโดยรับอนุญาตติดตัวเนี่ยโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ความผิดนี้ถึงขั้นต้องออกจากการเป็นตำรวจไหม
คือหนึ่งเรายังเป็นห่วงอยู่ในพื้นที่ยังไงแล้วนะเรียนท่านผบ.ตร.ปักเลยนะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยศสุขพี่ เรื่องนี้สังคมจับตาดูมากเลยส่วนทางธรรมะเป็นไงบ้างพระอาจารย์แบบนี้
แน่นอนฮะก็ขาดสติอีกแล้วก็น่าจะมึนเมานั่นแหละนะพอขาดสติก็มีเรื่องมีราวมากมายเห็นว่าไปขับรถคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆแล้วน้องเสื้อเหลืองเมื่อกี้นี่มีสนุกผู้อ่อนเนี่ยเขามาซื้อของนะไม่เกี่ยวข้องเลยแต่โชคดีน้องเขาก็ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้อะไรเขาก็เดินหลบหนีไป
ครับ ครับ
เนี่ยก็เหมือนเดิมสติสำคัญที่สุดเลยพอขาดสติจะจากขาดสติเพราะอารมณ์โกรธหรือจากการมึนเมาอะไรก็แล้วแต่ปัญหาต่างๆมันมากมายจริงฉะนั้นตั้งสติกันให้ดีทุกท่านชีวิตจะไม่มีปัญหาแบบนี้เจริญพร
นี่ สำคัญเลยแต่เดี๋ยวพักสักครู่ท่านผู้ชมมาฟัง
นะฮะ
สาวคนหนึ่ง
ทำไม
ไปอยู่กับแม่ผัว
อ้าว
แล้วปรากฏว่าผัวไม่กลับรักแม่ผัว
ศึก
พักสักครู่
แม่ผัวลูกสะใภ้นั่นเอง
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า เอาละครับท่านผู้ชมใครที่มีลูกสะใภ้มามุงดูโหนกระแสแต่เช้าวันนี้เลยเขาบอกว่าวิธีตามผัวกลับมาบ้านทำยังไงกับแม่ผัวพระอาจารย์เป็นยังไงฮะ
โอ้ก็บอกลูกสะใภ้โหดโดดตบตีแม่ผัว
โดนถีบยอดหน้าเลยสิครับอาจารย์
โอ้ยโอดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเสาหลักครอบครัวก็เลย้โมโหก็เลยกดดันสามีไม่ยอมกลับบ้าน
โอ ครับ
ไม่รู้เอาตรรกะนี่มาจากไหนนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ถ้าสามีไม่ยอมกลับบ้านต้องตบตีแม่ผัว
โอ้ไม่เคยเจอ
อย่าหาทำ
ถูก
อย่าไปทำโดยเด็ดขาดเลยโอ้ไม่รู้คิดได้ยังไง
เห็นบอกเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยพระอาจารย์
เจริญพรนะ
เป็นยังไงฮะ
โอ้โหนี่ครับก็ดูภาพไปโอ้
ดูทีบแล้วนี่ฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห พระอาจารย์เชื่อไหมว่าทำหลายครั้งแล้วไม่ทำครั้งเดียวนะ
เหรอ
ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วตำรวจบอกก็เรียกมาทำภาคทันหลายครั้งแล้ว
อือหือโอ้โห
ดูเนี่ยจิกผมไม่พอดูต้องเข่า
ล็อกคอ
สารพัดน่ะ สิ่งที่ผมตกใจที่สุดพระอาจารย์
คือ
ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกนี่คือการแสดง
ฮะ
อย่าไปคิดมากการแสดงของฉัน
โอ้โห
เพื่อจะให้สามีของไอ้ฉันเนี่ยมันกลับมาหาฉัน
อ่า
เมื่อตอนเช้ามาเอากลางไป200ต่อมาบอกว่าขอตั้งอีก100ฉันก็ให้ไปแต่มันไม่กลับมาหาฉัน
อ่า อือหือ
ฉันเลยลงกับแม่เพื่อให้มันรู้ว่าถ้าไม่กลับมาแม่มะลึงจะโดนแบบนี้โอ้โหตะกะยังไงเนี่ย
โอ้ แต่มึงก็มึงเถอะ
จริงๆคือถามท่านผู้ชมท่านรับได้ไหมเนี่ยถ้าว่าท่านมีลูกสะใภ้แบบนี้ผมเชื่อว่าตัวลูกเนี่ยก็รับไม่ได้เหมือนกันแต่อะไรนี่แปลก
โหดเกิน เออ โอ้โห เป็นไง
ลูกรับได้
ฮะ
ลูกชายรับได้กลับมาอยู่อย่างเก่า
เออแม่
โอ้ดูแม่ตัวเขียวละแต่แม่อะไรนี่ต้องชื่นชมผมกราบแม่ด้วยหัวใจเลย
ว่า
บอกพูดผมน้ำตาไหลเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แม่ก็ไม่ถือหรอกเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าที่ทำแม่เพื่อให้ลูกก็กลับมาแม่ด้วยความรักลูกอ่ะโอ้
โอ้แม
ย่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่อยากให้กลับมาก็โทรบอกกันดีๆไม่ได้มาทำร้ายแม่
เดี๋ยวฟังเสียงแม่เลยฮะอยากฟังฮะ
โอ้ยหัวใจแม่ทำด้วยอะไรนะแม่ ทำไมใจดีขนาดนั้น
ไปอยู่ที่อื่นไหม
คือ
อยากไปอยู่ไหมหรือยังไงคะคุณยาย
ก็ไม่ไปก็ไป
อืมแต่อยู่ที่นี่มานานแล้วเนาะอยู่มานานหรือยังคะที่นี่ อืม แล้วที่ผ่านมาเคยมีแบบนี้ไหมคะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อืมเมื่อวานตกใจไหม ตอนเกิดเรื่องตกใจไหม
ก็มีบ้างนะ
อืมแล้วเจ็บไหมคะ
เขาก็ตกใจอยู่แล้วแหละอยู่ตั้งหลักไม่ทันงง
อืม อืม แล้วคุณยายยังเจ็บอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้เจ็บไหมคะไม่เจ็บแล้วอืมเมื่อวานเจ็บไหม เมื่อวานเจ็บไหมมีรอยช้ำอะไร
ก็มีนะ
อืม
อาจารย์
อืม
เห็นบอกว่าที่โรงพักพระนครศรีอยุธยารู้จักผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดี
รู้จักดีมาก
แล้วก็หลายครั้งแล้วแล้วคราวนี้ยังไงแล้วฝากพี่ภูมิกับด้วยความเคารพเลยฮะท่านก็มีแม่และหลายคนก็มีแม่
อืม
ต้องดำเนินคดีอาญาถึงศาลถึงที่สุดโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมา
เจริญพร
เจ็บปวดหัวใจเลยพระอาจารย์นะ
ลูกถ้ากตัญญูต่อแม่หน่อยก็โอ้อย่าไปทนได้สิแม่ก็ไม่ควรทนนะเรื่องนี้นะ
ถูกเดี๋ยวไปฟังคู่กรณีฟังเสียงเพราะว่าไงอ้างเหตุผลพร้อมกันฮะ
ลองไปฟังดูฮะ
เพราะคือให้ไปแล้วไม่ทำตามสัญญาไงคะเราทำเพื่อให้เขากลับมาดูแม่เขาเพื่อให้เขาได้กลับมาปะ ถ้าล่ามโซ่ได้หนูล่ามไปแล้ว เวลาในอารมณ์นั้นน่ะ เราก็ไม่ได้ต้องการให้เขาเจ็บเราแค่ต้องการอยากจะ สื่ออารมณ์ให้เขารู้ว่าเราโมโหนะ ว่าเขาทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะไม่อย่างนั้นน่ะแม่ก็จะเป็น เหยื่อของ สาเหตุที่ ทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้ จริงๆทุกอย่างที่เราทำนี่ก็คือความรักที่เรามีให้แล้วนะคะ เราให้โอกาสแล้วนะคะรายได้หลักคือมาจากเราคนเดียวอะ เลี้ยงทั้งเขาเลี้ยงทั้งแม่เขาอะคือเราคนเดียวอะ
ท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังแล้วพระอาจารย์ผมเจ็บปวดแทนเลยนะ
ฮะ
คือยังไงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะครับ คุณมีแม่ได้เพียงคนเดียว
อืม
และเห็นได้ฟังตรรกะแบบนี้แล้วเนี่ย ยังไงต้องเอาคดีขึ้นสู่ศาลอย่างน้อยเนี่ยศาลได้คุมประพฤติให้เจ้าพนักงานคุมประพฤติดีที่สุดพระอาจารย์และยิ่งบอกว่าดีแล้วไม่ล่ามโซ่ได้ล่ามโซ่แล้ว
อืม
ทำแบบนี้เพื่อเห็นว่าคุณไม่มาหาฉันคุณแม่คุณแบบนี้ ผมกลัวว่าอนาคตจะรุนแรงกว่านี้นะพระอาจารย์
เจริญพรไม่น่าจะทนได้หรอกฮะคุณแม่เองทั้งลูกชายทั้งอะไรแล้วเมื่อกี้
ดูแล้วก็ถีบยอดหน้าแม่แล้วแม่เนี่ยคุณไม่ต่อสู้ขัดขวางเลยอะ สงสารเจ็บปวดใจจริงๆฮะยุติธรรมจังหวัด ที่พระนครศรีอยุธยาถ้าต้องเดินไปดูเลยนะครับแล้วต้องเยียวยาแล้วก็กันด้วยเห็นบอกว่าหลานจะเอาไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ปรับทัศนคติก่อนเลยเนี่ยสำหรับ
โอ้คือตรรกะผมว่าก็คือในความเห็นส่วนตัวผมนะป่วย
ตะกะพังอะตะ กะป่วยสองข้อเท่านั้นสำหรับธรรมะก็ฮิริโอตปะ
เป็นยังไงฮะ
อายชั่วกลัวบาปถ้าเราอายที่จะทำแบบนี้กลัวที่จะทำบาปแบบนี้ก็จะไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นก็อย่าไปทำอย่างนี้เลยนะเป็นตรรกะที่ผิดนะเจริญพร
ไปอีกเรื่องท่านผู้ชมฮะ
เรื่องต่อไปรู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้
โอ้โหนี่ถ้าผมไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าจะช่วยกันหรือเปล่าพระชมครับคือทุกท่านรู้จักพระมหาสมปองหรือพศสมปองตาลปุตโตแห่งวัดสร้อยทอง
ฮะ อาตมา ก็รู้จักท่านนะ
มีอยู่วันหนึ่ง
ฮะ
นะครับปรากฏว่าญาติโยมก็เอาของส่งมากันเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเป็นกองๆท่านก็เปิดดูท่านก็มาโชว์ปัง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 ก็บอก เพจหนึ่งแคปปั๊บออกมาโพสเลยปกติแล้วเราถ้าเกิดเป็นภาษาแบบ ทั่วไปโอ้ my god แต่นี่เป็นโอ้ my Buddha นี่
เยอะจริงอะไรจริง
สินค้าเพียบเลยฮะเขาถามว่านี่มันกิจของสงฆ์ไม่ใช่แล้วนะแม่พระอาจารย์หรือกลายเป็นกิจธุระหรือธุรกิจหรือเปล่า
เจริญพร อ่าฮะ
นี่ฮะมีการไลฟ์สดตลอดเวลาเรื่องนี้ ตรงไปตรงมาพระอาจารย์จะชี้แจงอย่างไร
เจริญพรนะท่านก็โยมส่งมาเขาเรียก unbox ก็เรียนแบบท่านพศไพวันหรืออะไรต่างๆนี่แหละแต่น้องของเขาเนี่ยเปิดเห็นหยิบมาพูดถึงนิดนึงแล้วก็คืนให้กับแอดมิน
ครับ ครับ
ของเรานี่เวอร์ over action ชอบเชียร์ออกหน้าออกตาคราวก่อนก็โดนเรื่องนี้
ครับ
ก็ยื่นไปหากล้องเลยแล้วภูมิใจตัวเองด้วยนะนี่มันต้องช่วยคนมันต้องจริงใจแบบนี้ <laughs> วางด้วยก็งานเข้าก็
แต่อย่างนี้ไม่มีโฆษณาใช่ไหมพระอาจารย์
ไม่มีไม่ได้
ไม่มีโฆษณานะ
ไม่ได้ฮะท่านก็แต่ว่าใครเตือนมาก็เหมือนน้ำมันเชี่ยวแหละ
นี่ฮะ ถูก
นะนักข่าวช่องเราเนี่ยแหละก็เตือนไปว่าขนาดผมเป็นนักข่าวนะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรผมก็ไม่กล้านะครับแล้วอาจารย์เป็นพระด้วยก็คนก็ยิ่งจะอะไรมากๆฉะนั้นก็ให้อาจารย์ก็อย่ายุ่งสินค้าดีกว่าแต่ว่ายังไงเราก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะทำให้มันเรียกสมณะสารูปมากขึ้นก็อาตมามองว่าถ้าถามว่าเป็นกิจของสงฆ์ไหมถ้ากิจของสงฆ์คือบิณฑบาตขอข้าวโยมพระป่ากฐินก็ขอเงินโยมตั้งตู้บริจาคก็ขอเงินโยม
ครับ ครับ ครับ
ถึงจุดหนึ่งอันนั้นถ้าเป็นกิจของสงฆ์ปริยัติปฏิบัติเผยแผ่
ครับ
ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าช่วงโควิดแบบนี้หรือว่าช่วงข้าวยากหมากแพงถ้า
ครับ
ช่วยโยมได้ก็อยากช่วยแต่ตอนนี้คนที่ส่งมาก็ใจเย็นๆเพราะว่าเราก็ต้องหาวิธีที่เหมาะสมก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านแนะนำว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดได้แค่ไหนอย่างไรก็จะปฏิบัติตามนั้นแต่ยังอยากช่วยคนอยู่เราจะเหมือนพี่หมอปลา
ครับ ครับ ครับ
ไม่อยากช่วยก็แล้วปรึกษาก่อนอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเราก็ต้องพอดีท่านไพวันก็บอกว่าเมตตามากไปจะแพ้ภัยพานก็ให้มันพอดีพองามพอเหมาะ
ครับ ครับ ครับ
พอสมยังไงก็ช่วยอยู่แต่คงจะเหมาะสมมากขึ้นอาจจะไม่ได้ตั้งโชว์ให้อาจจะไม่ได้เชียร์มากก็
ครับ
ขออนุญาตแต่ถ้าเกิดผิดพลาดทั้งไปยังไงก็ขออภัยที่ทำให้ไม่สบายใจ
นี่แหละพระอาจารย์น่ารักตรงนี้เลยก็คือพระอาจารย์คือไม่ดื้อปรับปรุงแก้ไขแล้วก็รับฟังทุกเสียงครับยังไงก็ต้อง
ฮะ
ขอประทานอภัยแทนพระอาจารย์สมปองด้วยนะครับบางที
เจริญพร
ญาติโยมมาถวายก็อยากจะบอกญาติโยมว่าอาตมาได้รับแล้วนะครับเวลาของโหนกระแสแต่เช้าหมดแล้วครับกับผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และพระมหาสมปองตาลปุตโต ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจริญพร